หัตถยาลงตัวจริง โตโยต้า ควินซี ประเดิมพ่าย เจที มาร์เวลลัส ศึกวีลีกญี่ปุ่น วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันวีลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ซึ่ง เจที มาร์เวลลัส ลงสนามพบกับ โตโยต้า ควินซี ที่มีเตยหัตถยาบำรุงสุข บอลเร็วสาวทีมชาติไทยเป็นผู้เล่น หก คนแรกของทีม เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยผลปรากฏว่า เจที มาร์เวลลัส เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะ โตโยต้า ควินซี ไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ส่งผลให้ เจที มาร์เวลลัส เก็บ สาม คะแนนเต็ม ขยับขึ้นไปรั้งอันดับหนึ่ง วอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น ส่วน โตโยต้า ควินซี หล่นไปรั้งอันดับ สิบสอง ของตาราง โปรแกรมต่อไป โตโยต้า ออโต้บอดี้ ควินซี ของเตยหัตถยาบำรุงสุข มีคิวพบกับ ฮิซามิสึ สปริง ต้นสังกัดของยุ้ยชิตพรกำลังมาก บอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงไทยในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาห้านาที ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ